นิรโทษกรรมแลกกาสิโน แต่แลกในที่นี้อาจไม่ได้หมายถึงการยกมือโหวตให้ซะทีเดียวทั้งหมดนะคะ แต่น่าจะหมายถึงการซื้อใจและซื้อเวลาสำหรับสสในสภาเพื่อให้ตกผลึกร่วมกันในการโหวตกาสิโน อีกหนึ่งเดือนข้างหน้าก็เป็นไปได้ค่ะ แต่ในสัปดาห์หน้าขอโหวตรับหลักการนิรโทษกรรมไปก่อน ด้วยหลักยึดเดียวกันสร้างความปรองดองทางการเมืองค่ะ
รัฐบาลเองก็ได้มีการทบทวนแล้วก็รับฟังเสียงประชาชนอยู่แล้ว แล้วก็อะไรที่พี่น้องประชาชนมีความคลางแคลงใจ รัฐบาลเองก็ต้องรับฟังเสียงทุกเสียง เสียงทุกเสียงของพี่น้องประชาชนคือเสียงสะท้อน เราเองก็ยอมรับว่าในขณะที่เราเสนอตอนนั้นเราอาจจะไม่ได้สื่อสารให้พี่น้องประชาชนเข้าใจ เราไม่ใช่เป็นการตั้งบ่อนหรือคาสิโนใดๆ แต่เพียงคาสิโนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เราจึงมีพื้นที่ในการสื่อสารของพี่น้องประชาชนในวงกว้างให้มากขึ้น นี่จึงเป็นที่มาว่าถ้าพี่น้องประชาชนบอกว่าเอ๊ะลองรับฟังเสียงของประชาชนต้องมีประชามติฟังไหมนี่จึงเป็นที่รัฐบาลว่าให้ทางวิปรัฐบาลทบทวนก็เป็นที่มาค่ะ
เสนอเลื่อนวาระที่ถูกบรรจุไปแล้วตามข้อบังคับการประชุมสภาต้องเสนอเป็นญัตติค่ะ เพื่อขอความเห็นชอบจากสมาชิกด้วย ดังนั้น เก้า กรกฎาคมสัปดาห์หน้ายังต้องขึ้นอยู่กับสภาว่าหลังวิปรัฐบาลมอบหมายให้สสพรรครัฐบาลเสนอเลื่อนร่างกฎหมายการประกอบธุรกิจในสถานบันเทิง หรือ Entertainment Complex ออกไปแล้ว สภาจะเห็นชอบด้วยหรือไม่ สสเสียงข้างมากของพรรคฝ่ายรัฐบาลมีพอไหม ถ้าพอก็ได้ และถ้าได้ก็ถกร่างกฎหมายนิรโทษกรรมทั้ง สี่ ฉบับที่ค้างอยู่ได้ทันที และนั่นล่ะค่ะ ข้อสังเกตที่ว่ารัฐบาลซื้อใจสสในสภาด้วยนิรโทษกรรมจากพรรคไหนหรือเปล่า หรือซื้อเวลาไหมเพื่อสร้างการยอมรับในกาสิโนออกไปอีกหน่อยไหม เพื่ออะไรจะดีขึ้น ร่างกฎหมายนิรโทษกรรมที่ค้างอยู่ สี่ ฉบับมีทั้งที่เสนอโดยเครือข่ายภาคประชาชน พรรคก้าวไกลเดิม พรรครวมไทยสร้างชาติ และพรรคครูไทยเพื่อประชาชน เนื้อหาทั้ง สี่ ฉบับ สะท้อนอุดมการณ์ทางการเมืองและความยึดโยงในขบวนการเคลื่อนไหวที่แตกต่างกันออกไป หลักๆ คือที่นับรวมกับที่ยกเว้นนิรโทษคดีอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ค่ะ และตอนนี้ยังต้องลุ้นนะคะว่าร่างนิรโทษกรรมฉบับของพรรคเพื่อไทยที่เคยประกาศว่าต้องมีเพื่อเสนอประกบด้วยจะมีไหม โดยหลักการที่บอกไว้จะนิรโทษกรรมคดีทางการเมืองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึงวันประกาศใช้กฎหมาย และจะไม่นับรวมคดีอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หากแต่ย้ำไปที่คำนิยามว่าต้องชัดว่าคดีทางการเมืองคืออะไรกันแน่ค่ะส่วนฉบับของภาคประชาชนจะเสนอตั้งแต่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงวันใช้กฎหมายนับรวมทุกคดีทั้งคดีอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แต่ยกเว้นนิรโทษให้เจ้าหน้าที่รัฐและคดีอาญาเกี่ยวกับการล้มล้างการปกครองค่ะฉบับของพรรคก้าวไกลเดิมหรือปัจจุบันคือพรรคประชาชนจะนิรโทษกรรมตั้งแต่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงวันใช้กฎหมายนับรวมทุกคดีและยกเว้นเจ้าหน้าที่รัฐเช่นกันโดยเฉพาะคดีอาญาต่อชีวิตสำหรับฉบับของพรรครวมไทยสร้างชาติแม้จะเรียกชื่อต่างออกไปคือร่างสร้างเสริมสังคมสันติสุขครอบคลุมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นิรโทษ ยี่สิบ ฐานความผิดด้วยกันไม่นับรวมคดีอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง คดีทุจริตและคดีอาญาต่อชีวิตค่ะและแม้จะใช้ชื่อเหมือนกันในส่วนของพรรคครูไทยเพื่อประชาชนแต่ให้นับแต่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และกำหนดนิรโทษ ยี่สิบ ฐานความผิดเหมือนกันแต่ยกเว้นคดีอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ค่ะทั้งนี้ทุกฉบับอ้างอิงถึงคณะกรรมการหนึ่งชุดเพื่อพิจารณาการกรองการนิรโทษกรรมมีมาทั้งจากภาคประชาชนจากสสและจากกระบวนการยุติธรรมหากรับหลักการจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับกรรมาธิการที่จะชี้ขาดเช่นเดียวกันกันกับการนิรโทษที่จะครอบคลุมคดีอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แม้จะมีทั้งในแบบที่มีเงื่อนไขกับไม่มีเงื่อนไขก็ตามค่ะถึงตอนนี้มีความเห็นจากประธานสภาคือหากรับหลักการและเดินหน้าพิจารณาร่างกฎหมายนิรโทษกรรมนั่นคือทางหนึ่งของการสร้างความปรองดองทางการเมืองค่ะ
เรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมมันมีทั้งเรื่องที่ไม่ไม่ขัดแย้งกัน แต่เรื่องที่มีความเห็นยังไม่ ยังไม่ตรงกันร้อยเปอร์เซ็นต์คงต้อง ปรับรัฐบาลนะคงจะ ต้องฟังแต่ว่าทำยังไงให้ทุกฝ่ายเอ่อเกิดอะไรมีความเห็นที่มันสอดคล้องกันนะแต่กฎหมายนิรโทษกรรมก็มีมีประโยชน์มากเพราะว่ามันก็จริงๆ ถ้าทำได้สำเร็จมันก็จะสร้างความปรองดอง ในประเทศได้ในระดับหนึ่งนะครับถ้ากฎหมายนี้ไม่สำเร็จก็ยังมีคนเดือดร้อนเพราะ ในความเห็นทางการเมืองที่ที่ไม่ตรงกัน ถ้าเราทำให้คนเหล่านั้นเขาสามารถ ที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขได้ได้ก็จะช่วยให้การเมืองมัน มันอะไรมันเดินไปได้
เอาว่าถ้ารับหลักการร่างกฎหมายนิรโทษกรรมทั้ง สี่ ฉบับก็พิจารณาประกบกันไปค่ะส่วนจะออกมาแบบไหนอย่างไรขึ้นอยู่กับสภาว่ากันอีกทีก็วาระสองและสามและส่งต่อให้วุฒิสภาอีกแต่จะทันอายุของสภาชุดนี้หรือไม่ขึ้นอยู่กับการขับเคลื่อนร่วมกันค่ะแล้วจะทันอายุของครม.แพทองธารสองหรือไม่ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยค่ะแต่สำคัญตรงที่ว่าได้ชื่อว่าทำแล้วแต่สำเร็จหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะซื้อใจไหมซื้อเวลาหรือเปล่าเป็นการกระทำที่จะต้องพิสูจน์กันแต่ที่สำคัญนี่คือการโหวตร่างกฎหมายนิรโทษกรรมเพื่อเป็นเงื่อนไขในการโหวตร่างกฎหมายกาสิโนด้วยค่ะ